ปฏิญาณกับตัวเองไว้ว่าชีวิตนี้คือจะเกิดอะไรขึ้นกับหน้าก็แล้วแต่ จะเป็นยังไงจะดำจะอะไรก็ช่างมัน ฉันจะไม่เลเซอร์หน้าแล้ว หลังจากที่รักษาแล้วหน้าก็ดีขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในความรู้สึกของอานะ ความที่เราไม่กล้าที่จะไปหาเพื่อนก่อนหน้านั้น ตอนนี้ก็กล้าออกไปละ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือไปได้สบายใจแล้ว เปิดใจครั้งสุดท้ายกับคุณหมอเนี่ย แล้วก็จะไม่ทำอีกแล้ว ปรากฏว่าหายและดีขึ้นก็เลยได้บอกเพื่อนไป ดีใจคือยังไงอะก้าวไปใช้ชีวิตอะแค่นั้นเอง
อืม
ด้วยความมั่นใจด้วยนะ
อือฮึ
ด้วยความมั่นใจด้วยบุคลิกและกลางวันคืออย่างที่บอกผมไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้พี่อาร์ไม่ได้แต่งหน้าทาแต่ครีมกันแดดมันจะเห็นชัดมากแล้วเราไม่มั่นใจทำให้เราไม่อยากเป็นแผลเลยตอนนั้นคือมีมานิดเดียว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าการรักษาเป็นยังไงไม่รู้จักครีมหนึ่งตัวก็คือออนไลน์นั่นแหละก็เลยซื้อมาใช้อุ้ยดีมากใสเลยสามวันสี่วันหน้ากระจ่างเลย หน้าจากสว่างปุ๊บดำกลับมาเลย
จริงเหรอ?
แล้วตัดสินใจไปเลเซอร์หน้าคลินิกหนึ่งดังมากเหมือนกันก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาเพราะว่าเราตัดสินใจกันตัวเอง
อืม ค่ะ
จากสีน้ำตาลไม่ใช่ละ กลายเป็นดำปื้นขึ้นมาก็คือเป็นฝ้าขึ้นมาเลย ยังไม่รู้ตัวนะว่าเลเซอร์มันทำให้เราหน้าพังครีมทำให้เราหน้าพังยังไม่รู้ตัว จนไปหาคุณหมอผิวไปหาคุณหมอหน้าที่โรงพยาบาล คุณหมอผิวหนัง
ค่ะ
เป็นอาจารย์หมอ เขาบอกว่าไม่เลเซอร์ไม่ได้แล้วนะหน้าบางมากแล้วหน้าคุณจะพังกว่านี้
ค่ะ อืม